แก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มเบิกใช้ให้ผัวไปหาเงินเขาจะเงินแกมาเงินคือว่าเขาจะเงินแกมาเงินคือว่าที่จะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไผว่าบ่สำคัญการหอมแก้มไผว่าบ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานเฮ็ดให้มีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเงินใส่ สาธุบุญกับทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเฮา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมผ้าป่านะครับผมสร้างศาลาการประเรียนวัดหลวงพ่อโตของเรานะครับสาธุนะครับผมขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
เดินมาถามหา อะไร ภาพอะไรรู้อะไร ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนั้นเท่าไหร่ทำอย่างไรนะแม่นะอันนี้แม่เอาลูกสิบบาทครับ
สาธุบุญกับทุกท่านนะครับผม
จิตพระราชทาน
คนละเล็กคนละน้อยนะครับผมสร้างศาลาการประเรียนนะครับวัดหลวงพ่อโตของเรานะครับ
แม่มัดมันแน่น ค่อยๆแกะ
ขอสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ครับครับผมขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้
สอง
อ
สามร้อยยี่สิบบาทเออ
สร้างศาลาการประเรียนนะครับผมวัดหลวงพ่อโตของเรานะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องสองฝั่งโขงไทยลาวและก็ทั่วโลกสายบุญทุกท่านขออยู่ดีมีแห้งเด้อขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ขอเสียงสาวแหล่หน่อยนะ โอ้ขอบคุณอะไรครับผมแดนเซอร์สาวสวยของเฮา เฮ้เฮ้ กับคุณทวีศรีคำนวณนะครับเด้อมาจากสปปลาวมีมาเป็นจิตอาสานะครับ ได้พบน้องคนงาม สื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุดสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด้อดังพระจันทร์วันเพ็ญความเพ่งสีอายขอฝากทักน้องฝากไม่ตรีโปรดสงสารพรัน และเห็นใจ อายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหา ให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจคือสิว่าอายยากจน คนบ่มี
เปล่งสีตากับทั่วลูก
อายจะหาเงินทองมาขอแต่งข้าดองเพียงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ พี่น้องสองฝั่งโขงไทยเล่าเฮาสายพุทธสายพุทธทุกท่านมารวมนำกันนะครับเด้อ วันนี้ผู้น้อยพุทธวิศรีขมวลมาจากสปปลาวมาเป็นศิลปินอาสานะครับ สาธุท่านประธานด้วยนะครับน้องใหม่สุภโชคนะครับผม นี่ สา
มีใจมี
สำราญในงานพระป่า สามัคคี
สิบบาท
โอสาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด้อดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากทักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ สาธุนะครับ สาธุนะครับ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่ว่าอายยากจน คนบ่มีสาธุนะครับ อายจะหาเงินทองมาขอแต่งข้าดองเพียงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดี ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบคุณพี่สาวนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณขอบใจหลายเด้อขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าจนสุขทุกคนนะครับเด้อพี่น้องเฮาสาธุสาธุนะครับ วันนี้ผู้หน่วยพุทธวีศรีคำมวล มาจากสปปลาวมาเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำรวยนะครับ ขอบคุณนะครับน้องใหม่ อาจารย์โจ้แก้วสาวเรานะครับผม มามวนน้ำกันนะครับ